มาแล้วจ้าเจ้าแม่แมงดา นี่มาแล้ววันนี้ ดูแมงดามาเป็นกระสอบเลยนะคะ นี่เป็นถุงเลย กี่ตัวคะวันนี้
30ค่ะ
30โอ้ยเยอะกว่าเมื่อวานอีกเมื่อวานแค่20เนาะวันนี้ต้องเยอะกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ
ดูเจ้าแม่การหั่นมะม่วงนะคะเดี๋ยวจะให้ดู เขาชื่อหญิงนุชนะคะ นี่คนนี้เลย ดู มีอะไรคล่องกว่านี้อีกแล้ว อีกทีนึง นี่ค่ะเจ้าแม่ นี่ดูแมงดาดีกว่าอุ้ย ฉ่ำมาก ทำมานานยังคะเนี่ย สอบถาม
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วเนาะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะ เป็นแมงดาที่มันไม่เมาแน่นอนเนาะ
ไม่เมาค่ะถ้าไม่กินเบียร์นะคะ
โอเค เลิศ ขายมาเป็น10 ปีแล้วเนาะ
นะคะ
นี่โอ้ยฉ่ำมากเลยดูใกล้ๆเลย อุ้ยไข่เน้นๆเลยอะตัวใหญ่มาก นี่ที่ร้านเรานะคะใช้แมงดาวัน30 ตัวนะคะ เมื่อวาน20ไม่พอนะคะของหมดตั้งแต่2 โมงเนาะ วันนี้30ไปเลย30นี่เป็นเงิน เท่าไหร่คะเนี่ย
9,500
เนาะ เกือบหมื่นนะคะ อันนี้เป็นเนื้อใช่ไหม
ค่ะอันนี้เนื้อ
ขูดคล่องมาก
เอาไว้ใต้ชั้นอ่ะชั้นสองอ่ะ เสร็จแล้วเหรอ เอ็งน้ำไม่ไหลไม่ได้ล้างชามเลยนะ
ฟังเสียงขูดก่อน ตื่นมาเผาตั้งแต่กี่โมงอ่ะ ตื่นมาย่างแมงดาแต่กี่โมง
ตี 5
ตี 5เนาะ จะหาไม่แน่จริงนะคะดูการแงะไข่ อันนี้มันเป็นแมงดามันไม่ได้เหมือนแมงดาเมาที่คนเข้าใจผิดกันใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มันเป็นแมงดาไข่เนาะ
ค่ะอันนี้เป็นแมงดาจาน
แมงดาจานใช่ไหมที่มันมีแต่ไข่อย่างเดียวใช่ไหมคะที่คนทานได้นะคะเพราะว่าเขาทำมานานแล้วเขาทำเป็นเขาจะรู้ว่าจะต้องเอาอะไรตรงไหนออกเอาตรงไหนไว้นะคะ เพราะเปิดร้านมา2 ปีแล้วก็สั่งเจ้านี้เจ้าเดียวเลยเพราะสั่งเจ้าอื่นไม่ได้เดี๋ยวโดนตบมาก
แต่ถ้าเมาเขาเรียกหลีลาใช่ปะ
อันนั้นเขาเรียกแมงดาถ้วย
แล้วนี่แมงดาอะไรอะเนี่ย
อันนี้แมงดาจาน
แมงดาจานอ๋อแมงดาถ้วยแมงดาจานแมงดาถ้วยมันจะตัวเล็กแล้วก็ไข่เล็กๆใช่ไหมแต่แมงดาจานไข่มันจะเน้นเนี่ยดูอันนี้
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะเอาคิดดูถ้าเอามายำมันจะแบบแซ่บขนาดไหน
อันนี้มันเป็นไซส์ใหญ่อันนี้มัน 7 ขีดขึ้นไป
ใช่ อ๋อเหรอ ร้านเราเน้นไซส์ใหญ่เท่านั้นเนาะ นี่ขนาดแบบ ฉ่ำมาก คล่องมากนะคะ นี่ยังมีอีกนะคะเดี๋ยวจะเอาออกมา เยอะ หลายตัว เยอะจริง เดี๋ยวเราไปดูปูไข่ดองกันบ้างเนาะ เวบ ตอนนี้เรากำลังทำความสะอาด ปูไข่ดองใช่ไหมคะ
จ้า
นี่ค่ะปูไข่ดอง
ปูไข่น้ำปลากวน
ปูไข่ดองน้ำปลากวนนะคะ ก่อนที่เราจะมาดองนะคะเราต้องทำความสะอาดก่อนเห็นเปล่า เพราะฉะนั้นปูทุกตัวที่เอามาดองนะคะต้องสะอาดนะคะเราจะล้างดินล้างขี้เลนออกให้หมดเลยแล้วปูทุกตัวต้องมีไข่อันนี้ยังไม่ล้างใช่ไหมคะ
ล้างเรียบร้อยแล้วจ้า
มาดู อันนี้ล้างแล้ว ทุกตัวต้องมีไข่แน่นนะดูตัวมันปู ฉ่ำมาก เห็นไหมคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ มีไข่หมด
นี่ตัวนี้
เห็นไหมคะไข่ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นคนแกะ เอาแบบพวกปิ๊งมันออกใช่ไหมก็เรียกนมปูเนาะ
ใช่ เอานมปูออก
แล้วก็เศษพวกเศษอะไรที่อยู่ในตัวปูเอาออกให้หมด แล้วส่วนคนนี้จะมาล้าง พอล้างตรงนี้เสร็จปั๊บ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างตรงนี้อีกทีน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะคะ พอขัดตรงนี้เสร็จก็มาล้างน้ำเปล่าตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ก่อนที่จะเอามาดองน้ำปลานะคะ ขาย หรือไม่เอามายำ ตรงนี้ยังไม่ได้ล้างหมดเลยใช่ไหม
นี่อย่าง
อันนี้เดี๋ยวจะให้ดู ตัวที่ไม่ล้างก็ไข่แน่นเหมือนกัน โอ้นี่ ดูตัวใหญ่ดิ ทำมาก แน่นทุกตัวนะคะ ไข่ล้นทุกตัวนะคะ โอเคค่ะ งั้นแค่วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่องคิตตี้ลีลานะคะ บ๊ายบาย เตรียมทอดหมูกรอบนะคะ นี่ดู ไม่ต้องถามเลยว่ากรอบหรือเปล่าเนาะ
ไปหยิบก่อนที่มัน
อลังมาก
อร่อยด้วย หวานด้วย อร่อย นาทีนี้ต้องหวานด้วย
เป็นเมนูใหม่นะคะ เมนูยำหมูกรอบใช่ไหมน็อต
ร้อน
ที่ทอดแล้วนะคะ ต้องทอดหลายหนใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ยังไม่ได้ทอด
อยากกินหมูกรอบ
ต้องทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็ทอดอีกนะคะ เป็นเทคนิค
เชื่อป่ะดู
เป็นเมนูใหม่วันนี้นะคะ
น้ำลายจะไหล
ราคา 120 บาท ยำหมูกรอบ ลองดูจากในเพจได้นะคะ ว่าเป็นแบบไหน กำลังตัดแล้ว
ผักหอมพอป่ะหน้าบานแล้วไม่พอเลย ผักหอมมีเปล่า โอ้ผมรำคาญผม
เสียง
กรอบจริง บอกเลย อุ้ยชิมได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะชิม
โอ้ย
ก็ให้ยีป่านแล้ว กรอบปะ
ไม่ต้องถามว่ากรอบเปล่า ฟังเสียง
กรอบเกี๊ยวเหมือนเคี้ยวโปเต้ป่ะ
เลิศ
แต่มันมีรสชาติ
ไม่ได้พักเออ
อ่า
แต่ไม่ต้องมีรสชาติเราก็เดี๋ยวไปตามเอง
เดี๋ยวมันจะเค็มเวลายำอ่ะ
แล้วส่วนมีคนซื้อหมูกรอบอย่างเดียวอ่ะขาย